วันนี้ไปไหนกัน
อ้าวโดน
เราจะไปเก็บไข่
ที่ไหน
ที่บ้านสุรินทร์
เอ้
บ้านไหนนะ
ย
ที่บ้านสุรินทร์ชลบุรี
ตกลงสุรินทร์หรือชลบุรี
ชลบุรี
แล้วอะไรสุรินทร์
มันเป็นเลี้ยงอาหารปลาครับ
แล้วอะไรอีก
เป็นไงดูคลิปจบ
ยังไม่
อย่าลืมกด
ยังไม่จบ
จูบ
ไลค์
เพิ่ง
เปิดเอง
กดแชร์แล้วก็กดกุ๊กกุ๊กกิน
เปิด ฟังหมดแล้วป้านามาจากมาจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้เลยนะคะ ไปไป
นำ
ไป
นำเข้ามาจากมาเลจ้ะ
ไป ไปดิติ๊ก
อะไรอ่ะป้านาไง
ไปเลย
มาเลยเลยเหรอ
เอออ่ะลูกเร็วเดินทางยัง Let's go ยัง
Let's go ก่อนเร็ว Go ก่อน เร็ว
Let's go Let's go กัน
Go มา Let's go ก่อนเร็ว
Let's go!
อันนี้เราจะไปเข้าข้างหน้าเหรอ มาเร็วลูก
ริวไม่ใส่ในน้ำใส่ในน้ำเขากินไม่ได้ใส่พื้น เฮ้ยอย่าตกลงไปนะโล้น
<laughs>
จะให้ตรงนู้นไหมลมๆไปฝั่งนู้นไหม
ได้ไปฝั่งนู้นกัน เป็ดอย่าหนีสิเป็ดพี่ริวมาแล้ว ว้าว เป็ดบิน อ่ะ อ่ะลูกเร็ว หนู
หายไปไหนนั่น
โอเค รอก่อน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 ลูก ไป let's go ไปเลยหาแก้วแล้วค่อยๆเดินนะเดี๋ยวหล่นนะลูกนะไป ไปอาแก้วรออยู่
เดี๋ยวตกน้ำนะ
ร้อนมาก
โอ้ยมีปลาไกลๆมากเลย
อืม
มีปลาไกลๆด้วย
ปลาเยอะอยู่นะไม่เกี่ยว
อืม
อ้าวเชือกหลุดแล้ว อาหารกระต่าย คือจับแล้ว
หนูเขางับมือได้นะ กระต่ายกัดได้ปะวะ
โอ้ยมันมีปากก็กัดได้หมดแหละพี่ริว
เออ
พี่ริวไม่กลัวเหรอ ไม่รู้อ่ะ
อย่าเสี่ยงเลย เหมือนมันกัดได้อยู่นะแงบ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 อะ
กัดปากมันนะอืม นี่มันอาหารกระต่ายอ๋อเขาใส่กันไปเป็นแบบนั้นเลยนี่
นั่นขี้มันไม่ใช่หรอลูกกลมๆอ่ะ
ไม่นั่นข้างในนั้น แบบที่พี่ริวถือเลยนะเป็นตะกร้าเลย
อ๋อ เหรอ
ป้าลองก่อนเดี๋ยวป้าขอลองก่อน
ให้ป้าลองก่อน กัดไหม
โอ้จังหวะต้องได้เลยเด็กไม่ได้หรอก
เหรอ
พี่ริวเดี๋ยวมันกัดแต่ว่ามันเหมือนปากมันไม่น่าจะลื่นยื่นผ่านรูอันนี้มาได้ไง
ไหนลอง
อ่ะบอกแบ่งที่เล่นกินด้วยสิ แบ่งแบ่งไปให้กินเลย
อ่ะลองลองพี่นาไม่เป็นไรค่ะ
ได้อยู่
ลูกเร็วก็ปล่อยสิพอเขาพอเขา <laughs> ลูกเร็วพอเขาแงบแล้วหนูก็ต้องปล่อยสิลูก
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไก่ไป
ไม่เรามาอันนี้สิอันนู้นไม่กล้าไปแม่ไม่ไปแม่กลัว
คืออะไร มีเหรออันนี้มีเหรอมันหลับอยู่พี่ริว โหเต็มเลยนุ้ย พี่ริวอย่าเพิ่งป้าเจอตัวอะไรก็ไม่รู้พี่ริวอย่าเพิ่งไปป้าเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยตัวอะไรอ่ะหล่นลงมา
พี่ริว
ตัวอะไรอ่ะลูกมันเหรอ
ลูกมันเหรอ อุ๊ยสงสารมันน่ะ
ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยลูกเลี้ยวยาลูกเลี้ยวยาถอยออกมา
พี่ริวยา
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรแล้วไปจับมันทำไมอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่น่ากลัวเหมือนมันจะตายเหมือนลูกมันเลยอ่ะ
ตัวอะไรสงสารอ่ะ มันตายไปแล้วตรงนั้นตัวหนึ่งเห็นปะน่ะนี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้พี่ริว
เฮ้ยหล่นมาจากไหนหรอ
เฮ้ย
ลูกเลี้ยวถอยออกมาถอยออกมาครับถอยออกมา
ลูกเหรอ
มันงับมือนะ
สงสารอ่ะ
มันงับมือนะ โยนเข้าไปไม่กลัวเหรอคุณไม่กลัวเหรอ
พี่นานี่น่าจะเป็นลูกมันอ่ะ เขาปล่อยเหรอ
ว่าเขาจับมันไหม
เขาปล่อยใช่ไหม
มามาตรงนี้ ให้ให้หนูถือตะกร้าไว้ให้ให้ป้านาเลี้ยง
เลือกตัวอย่าเอาอย่าเอาเอาเอาที่ปากเล็กๆแต่ตัวนี้แหละ
นี่ครับกินไหมครับ
พูดเพราะเขาอีก
อร่อยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อร่อยไหม
อะ พอก พอกวิกระต่ายอะ นี่มันกระต่ายเหรอ นี่กระต่ายที่เราวาดกันเหรอทำไมมันนี้
ลูกกระต่าย ตัวนี้ ตัวนี้ตีตีตี
สีสีนี้ได้ไปยัง ได้ยัง
เดี๋ยวป้านี่ให้คนนั้นเลย
อ่าอ่าไปไปไป
แต่แต่ไม่เอาคนเดิมนะ ตัวนั้นมันได้กินแล้วมันแย่งกันพี่ริวยื่นไปดิเขาจะได้เห็น อ่ะ
ยืดตรงนี้ใช่ไหม
เออค่อยๆดันดัน ดันดิ อ่าโอเคเขาได้แล้วมั้ง ได้แล้วเก่งจัง
ไม่ต้องไปจับของเขาลูกเก่งไหม
ขอไปฝั่งนู้นบ้างนะ พี่เลี้ยวหันหน้ามองป้าหน่อยโอ้ยเขาหน้าทำไมหน้าอ่ะออกมาแล้วเหรอ
อ้าวปิดประตูเลยทุกคน ลูกจะอยู่กับเป็ดกับไก่กันในนั้นแล้ว ลูกเร็วข้างในอย่าเดินเข้าไปนะมีปลั๊กไฟแม่เห็นอยู่
ไหน
อย่าเหยียบไข่เขาแตกนะลูก
นี่เหยียบไข่เขาแตกใช่ไหม
ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วให้ป้าหน่อยค่ะ โหน่ารัก so cute ลูกใครเนี่ย
ป่ะเราไปดูตรงนู้นตรงนู้นมีวัวมีลูกนู้นนู้นนู้นอโซป่ะไปดูอะไรตรงอโซตรงนู้น
เอาไปดูอะไรมันเหมือนมีเต่ามีอะไรด้วยนะโซ
ไป ลูกเร็วมาทางนี้
การวิ่งวิ่งก็คือเหมือนในไร่ตัวเองไปแล้วอะซึ่งมันได้เหรอ โอ้โหไม่เคยเห็นไก่เลยอะ
ลูกขอไปเอาไข่ให้ไก่ก่อนนะ
เฮ้ยข้างในมีหมูเหรอ
เดี๋ยวประตูดีเดี๋ยวประตูตีมือเดี๋ยวประตูตีตัวเดี๋ยวประตูโดนมือ
ลูกเอาไข่ก่อน ลูกไข่
พี่เดียวไปดูแพะกัน
เก็บลูกเก็บลูกไข่ให้
หัวหัวหัว
ไก่ก่อน ลูกเก็บลูกไข่ให้
ลูกไม่น่าให้เอามาไหมลูกอย่าทำหล่นนะ
ไข่อยู่นี่
ในคู่มือก็ไม่มีบอกไงว่าเอาไข่มาได้ไหมแต่มีกิจกรรมเก็บไข่ก็คงได้แหละ เอาไปคุณย่าเหรอ ไม่ใช้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่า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 
วางดีๆวางดีๆ
เอามาวางให้เขาดีๆ คือคลิปนี้ต้องตัดเสียงออกอะ ไปลูกเร็ว
ไก่ด้วย
อย่าเหยียบนะนู้นไปดูแพะเร็ว
แพะมา มาแพะแล้วเอานมให้แพะ
สะดุดสะดุดไหมอุ้ย
มาเดี๋ยวอาเอง
นี่ให้นมได้ใช่ป่ะโซ
ได้ดิ
ว้าว
อุ้ยเปลี่ยน
ลูกเร็วระวังหมูหมูกัดเดี๋ยวโอ้โห Daryl ไม่กลัวอะไรเลยอะ
หมู
ไม่กลัวอะไรเลยอะลูกเร็ว
หมูคือหมู
ใช่
เสียงเลยอ่ะ
เอาตรงเอาจริงๆนะ
เออ
ที่เสียงจริงหรือเสียงเขา นี่เสียงตัวมันร้องจริงเลยใช่ไหม เอ็นดูอ่ะพี่พี่เอาตัวแป๊บนึง
เก็บไปกันเถอะ
ได้นมแพะยังอะ
ไปกันค่ะ
ลูกเร็วหิ้วนมแพะสิทางนี้ อะ เอาไปให้แพะนะ เออไป let's go ไป
ไป
ไปเลย
ขึ้นมาได้ ต่อเลย
มาทางนี้สิลูก หนูแพะอยู่ทางนี้ครับ this way ค่อยๆเออระวังล้มปะ
แพะอยู่ไหน
น่ะไปทางนู้นไปเดินไป
แพะอยู่ทางนู้น
ใช่ทางที่เรามาตะกี้เนี่ย
แล้วแล้วกับพี่โจกับป้านาอยู่ไหน
นั่นแหละรออยู่ตรงแพะ
เราอยู่ตรงแพะแล้ว
อืมอโซกับป้านารออยู่ตรงแพะ ไปเดินไปลูก เดินนะอย่าวิ่งนะลูก Daryl ไม่วิ่งไม่วิ่ง ชนข้างหน้าชนแล้ว <laughs> เดินบนทางดิ
อ่าเปิดให้นะ แก้วจับหลานดูหลานถือถือ เอาเลยเว้ยฟินนะซีได้ป้อนแล้วอ่ะ
อย่าไปให้ เอ้ย
อย่าใกล้เกินอย่าใกล้เกิน
โอ้ยสงสารน้องคนนี้ให้เก๋
ให้เขาแบ่งกันพี่ริวให้เขาแบ่งกัน พอแล้วพอแล้ว อุ้ยอ่ะแก้ว อ่ะแก้วคนจัดคิวให้เหรอ เขาดูเหมือนเขาหิวมากเลยแต่ตัวโก่งก็คนได้นะอาแก้ว
อืม
นี่คนนี้คนนี้คนนี้
สงสารมัน
ให้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวน้อยได้ยังตัวนั้นได้ยัง
ให้ตัวใหญ่พี่ดูว่าให้ตัวใหญ่
โอ้ยกัดไอ้นั่นขาดไปเลยอ่ะ
มันขาดอยู่แล้วพี่
อ๋อมันขาดอยู่แล้วตกใจ
เอาพี่ริวยกสูงดิยกสูงมันให้มันชี้ไม่ถึง อืม
ยังไม่เทเลยอ่ะยังไม่เทยังไม่ถึงอ่ะแก้ว
เอาพี่ริวเอาใหม่ยังไม่ได้กินเลย
ไอ้นั่นก็คิงคิงน้อยเกินแรงหมดอารมณ์
เอาไม่กินก็ไม่กิน
โอ้ยไอตัวนี้จะกินหัวลูกฉัน
อ่ะตอนนั้นด้วยตอนริมด้วย
ไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันมันไอเนี่ย
อย่า
อันธพาล
อาแก้วข้างหลังอาแก้ว
อาแก้วเดี๋ยว หันไปทีอาแก้วหายไปแล้ว
แก้วหายเออไปโดนซะนะแกจะ
เเอามันเกเรเนี่ยตัวนั้น
มันแย่งเพื่อนใช่ปะ
มันเหมือนตัวบอสเหรอ พี่ระวังนะ
อาแก้วระวังข้างหลังนะ
มันเหมือนตัวบอสอะ
อาแก้วมันจะมงตูดอาแก้วอ่ะ มันนิสัยไม่ดี
มันเหมือนตัวบอสอะตัวเนี้ย
พี่ริวร้องเขาเป็นตุ๊ดเลย
หลาน
ยังไม่หมดเลยให้มันให้มันให้หมด
หลานกรี๊ดเลย
อาแก้วป้อนมาเสร็จน้องโบจะกัด
<laughs> ใช่พอมาเจออันนี้
เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้
เฮ้ยมันกัดจุกนมอ่ะพี่ริว
กัดนะ โอ้โห ดูดดูดิ
มันจะดึงนมให้แตกอ่ะ
เฮ้ย ไม่ให้แล้วเหรอ ห้าแก้วเหรอ
กลัวพี่
คืนที่มันมาป้าเปิดประตูให้
มา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่างเงี้ย มาเร็วลูกเร็ว
ใช่อาจจะได้มีเวลากินมีเวลาพักก่อน
เดี๋ยวขับรถเหนื่อย
เอาเข้าไปคืนเอามาจากกองไหนโอ้โห
เอามาจากกองไหน
เขาให้เก็บไข่ไง
เบาๆนะเบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆเบาๆอู้ โยนอะไรแบบนั้นล่ะไป
ไป
อุ้ย
หัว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  ไป
ไปค่ะ อุ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ถามป้านาดิว่านี่เต็มใจปะเต็มใจในการเลือกชุดมาให้หลานแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะถอดหมวกไหมคะมันอยู่ในร่มแล้วถอดหมวกไหมคะ ป้าว่าเราไม่ต้องเฟี้ยวตลอด
นะแกะสีนี้ใส่
หัวหัวเปียกเลย
อุ๊ยคุณจะทำครัวเหรอคะ
อ๋อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งป้าทำไม่เป็นต้องให้อาโซผสมให้ป้าทำไม่เป็นจริงๆนี่
โตไปสอนหลานระบายสีดิ
พี่ริวห้ามทำเลอะนะอาโซมันจิ้มลงไปได้เลยไหมคะเนี่ย
จิ้มได้เลยค่ะพี่
เอาสีอะไรยูเอาสีอะไรก่อน
สีแดง
ถ้าอาโซทำต้องสวยแน่เลยอาโซมันไอ้นี่
อุ๊ย พี่ริวฟังป้ามันจะเลอะมือโอเคไหมค่อยๆนะ ให้หลานโซโล่เลยใช่ไหมทุกคน
สั่งไหมอ่ะสั่งว่า
สั่งอะไรอยากได้อะไร
ไม่รู้ถ้าโค้กเปิดตู้ก็กระป๋องอาหารเก็บได้
ค่อยๆนะเบาๆเบาๆเอาทาตรงไหนนั่นไง
กระป๋องไม่อร่อย
ว้าว no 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 ไม่เป็นไร
ทา เลยพี่ริวทาเลย
ทาอะไรอะเอาอะไรสีแดง
ทามือ
เอาอะไรสีแดง
สีแดง
ได้เหรอ ไม่แล้วลูกไม่ทาเองเหรอ
ลูกทาสิลูกทา
หนูลอง หนูทาเลยเดี๋ยวอาเช็ดตรงนี้ให้อามันเลอะให้มันอาเช็ดให้
เออเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือ
เลอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวล้างมือทีเดียวลูก
ได้
ระบายเลยพี่ริวเละก็ไม่เป็นไร
ระบายเลยเออพี่แม่มความ
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาสีอะไร
ตายหลุดเลย
แล้วน้ำมาผสมอะไรอะอันนั้นปูนปั้นเหรอ
อ่า เอาไว้ไว้ล้างก็ได้ค่ะพี่ล้างล้างคู่กันอะไรอย่างงี้เพราะมันต้องจุ่มสีใหม่ละ
เอาตรงไหนดี
เอาเลยจัดการ
โอ้ เดี๋ยวแม่เอาไปวางที่บ้านให้เอาไว้ให้ลูกดูตอนโตเนาะ
มันแห้งไปพี่ริว
อันเท่าไหร่อ่ะโต
แปดสิบ
อันนี้แปดสิบ
เออไปเล่นกับหลานเนาะ เล่นไปช่วยหลานนี่
เอาป่ะอาโซเอาไหม
เอาแก้ไปซื้อได้เลย
อาโซเอาไหม
เอาตังค์มาดิ
ชุดมันแพงเหรอ
แปดสิบ
ไม่ได้แพงนะ
เนี่ยอาปาอาโซเอามาให้ป้านา
เอารูปอะไรเอาได้เลยจ้ะ
ป้านา
อาโซเอามาให้ป้านาเล่นเนี่ย
ป้านาอยากทำแต่ว่าป้านาน่ะไม่มั่นใจแล้วไง
เฮ้ยศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
เพราะเด็กๆแถวบ้าน แถวบ้านไม่มีให้เล่นไง
มันจะต้องโดนตีความมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไปเลย
แล้วพอป้าทาแล้วมันจะต้องเป็นของป้าใช่ปะ
อืมพอป้านาทามันโดนตีความเป็นแปดอ่ะ
เธอพูดอะไร
เฮ้ยช้างลูกเรียวสีแดงสีแดงภาษาอังกฤษว่าไงลูก สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงครับ โอ้โห
แครอทอ่านว่าแครอทไม่ได้นะ
แครอท
อุ๊ยนี่มันตัวอะไรกามเทพเหรอ
ใช่ค่ะคุณพี่หนูเลือกให้เพราะว่า ยากยากดีเหมาะกับพี่นา
แล้วมันจะได้ทั้งตัวเหรอคะเอ๊ะอาโซเขาดูแบบดี
เออเขาหวังดี
มันจะได้ทั้งตัวไหมคะเนี่ย
ก็ระบายสีอันนี้
ไม่ต้อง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 เธอเธอเธอของเธอไป
no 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 นี่ของป้า ศิลปะไม่มีถูกผิดใช่ไหมพวกเธอ
ใช่
ได้เลยค่ะพี่ระบายได้เลยค่ะ
ระบายสีที่เราตอนนั้นนะครับ
ขาขึ้น ขาขึ้น แล้วขาขึ้นนะ เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นู้นป้านาถ่ายคลิป เอ้ย
สนุกปะ มันสนุกเบอร์นั้นเลยเหรอลูก
แป๊บนึง
อ่ะ อ่ะ แล้วขาว่าขาแม่วางไว้เออ
เฮ้ยน่ารัก
เออ ไม่ขึ้น เฮ้ยลูก
สนุกปะ
แรงๆนะเอาแรงๆนะ
ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือแรงยัง แรงอีกว่า เออแรงอีกว่า
คุณอามาแล้ว
เออ
แล้วไม่อยู่ใกล้ๆตรงนู้น